ครับก็เป็นระบาดวิทยาสองนะครับนะ ส่วนหนึ่งก็คือ เราจะ เนื่องจากเรามีสองหลักสูตรนะครับ หลักสูตรหนึ่งคือสำหรับทางพยาบาล อันนี้จะเน้นเรื่องเกี่ยวกับการไปตรวจเต้านม ไปให้คำ counseling นะครับ แล้วส่วนกลุ่มนักวิชาการเนี่ยซึ่งอาจจะ ไม่จำเป็นต้องทำเรื่องนี้นะก็ไปช่วยเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการเรื่องเรื่องระบาดเรื่องข้อมูล นะส่วนนี้จะเรียนระบาดวิทยาสองนะซึ่งใช้เวลาผมเชื่อว่า สิบสอง ชั่วโมง นะในการที่จะเรียนเกี่ยวกับส่วนนี้นะครับนะก็นะ สิ่งที่จะพูดเป็นเรื่องการเกริ่นนำนะครับนะแล้วก็รายละเอียดเนี่ยก็คงต้องใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมงนะในการที่จะมาเรียนรู้กันอ่ะโอเคนะครับผมจะเริ่มจาก นะสไลด์เลยนะครับว่า สิ่งที่เราจะเรียนเราจะเรียนเรื่องประเภทของตัวแปร และการหาความสัมพันธ์ของตัวแปร นะครับแล้วก็ อันที่สองคือเราจะใช้โปรแกรมวิเคราะห์ทางสถิติแล้ว ถ้าระบาดวิทยาหนึ่งเนี่ยเป็นการ คือผมเขียนโปรแกรม Excel เพื่อให้เราคำนวณค่า odds ratio ค่า relative risk ค่าเรื่องเกี่ยวกับ screening นะหาเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรอ่ะหาเรื่องกับ sensitivity specificity แต่เนื่องจากระบาดสองนี่มันค่อนข้างซับซ้อนนะครับนะเพราะฉะนั้นโปรแกรมเราจะใช้โปรแกรมสำเร็จอยู่ สอง ตัว ตัวที่ หนึ่ง คือ EpiInfo นะครับ EpiInfo นี่ตัวที่จะใช้คือ StatCalc นะเอาไว้หา sample size วิธีหา sample size มันมีแบบ survey มีแบบ cohort มี unmatched case control นะซึ่งรายละเอียดเราจะมาคุยกันตอนนี้ อันที่สอง StatCalc เนี่ยใช้นะอีกอันหนึ่งวิเคราะห์ two by two ทู เอ็น two by two by n table นะครับนะเนื่องจากมันจะสามารถทำได้หลาย strata หาเรื่อง chi square relative risk ข้างล่าง เอ็ม เอส คือ Mantel Haenszel นะครับ แล้วก็ โอ อาร์ โอ อาร์ ทั้ง crude ทั้ง adjust นะครับที่เราหากัน นะ EpiInfo เป็นโปรแกรมที่ freeware เพราะฉะนั้นสามารถดาวน์โหลดได้ไม่มีลิขสิทธิ์ ตัวที่ สอง คือการวิเคราะห์ทางสถิติด้วย เอส พี เอส เอส นะครับนะ เนื่องจาก license ของศูนย์อนามัยที่ หนึ่ง เราซื้อ license มานะเพื่อการเรียนการสอนโดยเฉพาะนะ สิ่งที่เราจะพูดเรื่อง compare mean เรื่อง t-test ANOVA ใช้ non parametric นะครับนะเพื่อทดสอบทางสถิตินะในส่วนที่เป็นเป็นตัวแปรแบบ ordinal นะครับหรือนะครับที่เป็นเป็นอะไรเป็นสเกลที่ไม่ใช่ normal distribution นะครับนะ แล้วก็มาหาเรื่อง risk ต่างๆนะใช้ Mantel Haenszel ในการหา risk ซึ่งขายไอ้ซึ่ง เอส พี เอส เอส ก็สามารถทำได้ มีเรื่อง survival analysis นะแล้วก็ statistic significant precaution คือบางคนเวลาทดสอบทางสถิติแล้วมีความสัมพันธ์และดีใจแล้วก็สรุป ซึ่งการสรุปบางทีมัน มันยังไงอ่ะมันมันไม่สามารถจะสรุปได้นะเช่น เนื่องจากข้อมูล สอง ตัวมันมีความสัมพันธ์กัน ก็ไปสรุปว่ามันมีสาเหตุเกิดจากตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่าคุณจะมีข้อควรระวังยังไง เมื่อทดสอบทางสถิติแล้วมีนัยสำคัญนะครับนะ ตอนนี้ประเภทของตัวแปรนะครับสั้นๆเลยนะครับ ตัวแปรแบ่งเป็น สาม ประเภทใหญ่ ๆ อันที่ หนึ่ง คือ nominal นะครับนะ นะอันที่ สอง เรียก ordinal อันที่ สาม เรื่อง scale ที่จริง nominal ไม่มีตัว R นะครับ nominal เช่นนะครับเพศชายเพศหญิงสถานภาพสมรสนะโสดม่ายหย่าแยกอะไรพวกนี้นะครับพวกนี้จะหา mean หา เอส ดี ก็ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็น ordinal เนี่ย ordinal เนี่ยก็คือข้อมูลที่ที่ยังไงอะเช่น เด็กขาดสารอาหารระดับ หนึ่ง สอง สาม นะครับนะ ไม่ได้บอกว่าขาดสารอาหารระดับสามเนี่ยมันขาดมากเป็น สาม เท่าของหนึ่งนะครับแต่ว่าบอกว่าระดับ สาม มากกว่าระดับ สอง ระดับ สอง มากกว่าระดับ หนึ่ง แค่นั้น พวกนี้หา mean หา เอส ดี ไม่ได้นะก็มาหา mean rank แทน เพราะฉะนั้นสถิติที่ใช้ต้องเป็น non parametric แบบ ordinal นะครับ ก็หรือ non parametric บางทีก็ นะ ก็ เอามาใช้ในข้อมูลที่เป็นสเกลที่ไม่ใช่ normal distribution นะครับ ตอนนี้ถ้าเป็นสเกล พวกนี้จะหานะหรือบางทีเรียกว่า ratio ก็ได้นะ scale หรือ ratio หา mean หา เอส ดี ได้ ก็มาใช้ parametric เช่น compare mean ทำเรื่อง regression ทำเรื่อง time series ทำเรื่อง survival อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง นะตอนนี้ถ้ามาดูนะครับว่า เมื่อกี้นี้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการศึกษานะครับ เช่นถ้าการศึกษาเป็น cross sectional นะครับนะก็คือเป็นการ survey แล้วก็ตัดขวางเลยนะมาหาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรหนึ่งกับอีกตัวแปรหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นค่าสถิติที่ใช้ก็ใช้ โอ อาร์ ย่อมาจาก odds ratio ครับ causal relation เนี่ยหมายถึงว่าแล้วมันพิสูจน์ความสัมพันธ์ว่าอันนี้เป็นสาเหตุหรือไม่นี่พิสูจน์ไม่ได้นะครับนะ อันที่สองเนี่ยมันไปพูดเรื่อง case control อันนี้เป็น retrospective เหมือนกัน ค่าที่ได้คือ odds ratio causal relationship อาจจะยังพิสูจน์ไม่ได้นะ ผมใช้ว่า no ก่อนนะ นะถ้าเป็น cohort หรือ prospective เนี่ยหา relative risk อันนี้จะระบุว่าเป็นสาเหตุได้ ผมเน้นย้ำนะครับว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคนั้นกับมีความสัมพันธ์ไม่เหมือนกันนะครับนะ นะคือบางที นะมันมีความสัมพันธ์ แต่ว่ามันไม่ใช่สาเหตุก็ได้นะครับนะ intervention study เนี่ยอันนี้คือนะ randomized case control นะครับนะอันนี้หา relative risk ได้แล้วก็บอกว่ามันเกิดจากสาเหตุอันนี้ได้นะครับนะก็ นะก็คงผ่านนะ เดี๋ยวรายละเอียดเราไปเจอในแบบฝึกหัดนะครับ ตอนนี้เรามาพูดถึง Epi Info Epi Info เป็นโปรแกรมสถิตินะ ซึ่งนะ ซี ดี ซี ของอเมริกานี่เป็นคนคิดโปรแกรมนี้ขึ้นนะโมดูลที่เราจะใช้คือเรื่อง StatCalc นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของ Stat ที่ Epi Info ที่ผมเอามาใช้นะครับนะผมเอามาใช้อันที่หนึ่งคือหา sample size ขนาดตัวอย่างที่จะทำการศึกษา อีกอันหนึ่งเนี่ยมาทำเรื่อง two by two by n table นะครับ มาดูเกี่ยวกับเรื่องนะถ้าเราใช้โปรแกรม Epi Info นะ คลิกที่ StatCalc โอเคนะครับ แล้วเราจะมาดูนะว่าคุณจะหา sample size มีอยู่ สาม แบบนี้ที่ผมใช้บ่อยนะ อันที่ หนึ่ง population survey อันที่ สอง คือ unmatched case control อันที่ สาม คือ cohort นะ เอามาดูอันนี้นะครับนะว่าถ้าเป็นหา sample size แบบ survey นะครับ เราก็กรอกตัวเลขเข้าไปนะครับนะนะอย่าง population เนี่ยถ้าพื้นที่ศึกษาคุณมีอยู่ สองแสน คุณก็คีย์ สองแสน นะ expected frequency ก็คือ เช่นถ้าคุณจะทำเรื่องสูบบุหรี่ ก็ลองดูว่าในเรื่องคนสูบบุหรี่เนี่ยนะในเนี้ยประชากรคนสูบบุหรี่กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณไม่ทราบเลยนะครับ คือไม่ได้ไปทบทวนวรรณกรรมก็ใส่ ห้าสิบ ก็ได้ เพราะค่า ห้าสิบ เนี่ยจะทำให้ sample size นี้เยอะที่สุดละนะครับนะ accepted margin of error อันนี้คือ ห้าเปอร์เซ็นต์มีอีกอันนึงคือ design effect นะซึ่งเราไม่ค่อยคุ้นนะครับ design effect ก็คือว่าเวลาถ้าเราทำการศึกษาแบบหนึ่งนะเช่นนะมันมี sample size อันหนึ่งเขาเรียกว่า effective sample size คือ sample size ที่ได้จากการสุ่มแบบ random sampling นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำการศึกษาบางทีเราไม่สามารถที่จะสมมติประชากรของจังหวัดหนึ่งมีล้านคน เราสุ่มมาทั้งหมดอยู่ สามร้อย คน เพราะฉะนั้น สามร้อย คนเนี่ยคนหนึ่งอาจจะอยู่ที่อำเภอหนึ่งอีกคนหนึ่งอยู่ที่อำเภอหนึ่งเนี่ยทำให้เราค่าใช้จ่ายในการเดินทางมันเยอะมาก เราก็อาจจะเป็นการสุ่มอำเภอสุ่มอะไรพวกนี้ เวลาสุ่มพวกนี้ปุ๊บเนี่ยเนื่องจากมันจะทำให้นะ error ต่างๆเนี่ยมันจะไม่มากขึ้น เพราะฉะนั้นมันต้องใส่ค่า design effect มีคนเขาศึกษาทางสาธารณสุขว่า design effect เนี่ยมันจะมีค่าประมาณ สองถึงสี่ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นการสุ่มแล้วแบบมีหลายคลัสเตอร์นะครับนะถ้าเป็นการสุ่มเมื่อไหร่ก็ต้องใส่อย่างน้อยก็คือ สอง อย่างตัวอย่างนี้ถ้าเราใส่ข้อมูลไปปุ๊บเนี่ยเราบอกว่า survey อันนี้นะครับนะ survey อันนี้นะถ้าคุณต้องการนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ confidence interval ผมต้องใช้ cluster size คือ เจ็ดร้อยหกสิบแปด ก็ก็ เจ็ดร้อยหกสิบแปด นะครับนะก็ก็เสร็จไป หนึ่ง อันนะครับ อันที่สองนะครับ อันที่สองเนี่ย นะผมขอพูดเกี่ยวเรื่อง power หน่อยนะครับ เวลานะเดี๋ยวถ้ามาบกย้อนตรงนี้ นะ ถ้าเป็น unmatched case control เมื่อไหร่ ถ้าหา sample size เนี่ยนะ เราก็ต้องมาดูว่าตัว confidence ตัว alpha เราเนี่ยเราก็เซตที่ เก้าสิบห้า ไม่ใช่ alpha นะครับนะตัวนี้เราก็เซตที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ power เนี่ยส่วนใหญ่เขาเซตไว้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับนะเดี๋ยวนี้ผมจะวกย้อนเรื่อง power หมายถึงอะไรทีนะ ratio of control to case คือต้องการ control เป็นกี่เท่าของเคส บางคนก็ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง บางคนก็ สอง ต่อ หนึ่ง นะครับนะก็แล้วแต่เราใส่ไป percent of control expected นะพวกนี้เราต้องไปทบทวนวรรณกรรมนะครับว่านะครับว่า ในกลุ่มที่เราใช้เป็นกลุ่ม control เนี่ยนะคุณคิดว่า exposure ที่คุณศึกษาเนี่ยนะประมาณเท่าไหร่ เช่นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ใส่ไป odds ratio เนี่ยต้องไปศึกษาการศึกษาในทำนองเดียวกันนะว่า odds ratio ประมาณเท่าไหร่ ถ้าเราไปค้นนะว่าการศึกษาเนี่ย odds ratio มันมันมี vary ตั้งแต่ หนึ่งจุดสอง ถึง สองจุดสี่ นะเราก็เอาค่ากลางๆนะครับเอาค่ากลางๆมาใส่ นะเพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ตัวเลขมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้เลยนะครับว่านะ การศึกษานี้ต้องใช้สมมุติเราเอาของของเคนซี่เนี่ยนะครับ เคส สองร้อยแปดสิบสาม control สองร้อยห้าสิบหก ทั้งหมด แปดร้อยสี่สิบเก้า นะตัวอย่างที่เราจะทำอ่าตอนนี้อันที่สามนะก็คือ cohort ละ อันนี้ unmatched case อ๋อเดี๋ยวผมวกย้อนกลับนะว่าทำไมถึงต้องมีการใส่ค่าเบตไอเนี่ย ทำไมต้องใส่ค่าค่าหนึ่งก็คือนะ power of the test นะ เนื่องจาก power of the test เนี่ยมันคือค่าหนึ่งลบเบต้าคือค่านี้ นะค่านี้คือกลุ่มปกตินะครับค่านี้คือกลุ่มไม่ปกติ นะครับนะเพราะฉะนั้นเราอยากได้กลุ่มที่ นะ ที่คือมันมีประชากรอยู่สองกลุ่มนะค่าเบต้าจะทำให้เรามั่นใจว่าประชากรของกลุ่มนี้มันมีมากพอทำให้อำนาจในการทดสอบเนี่ยมันมีสูงนะครับนะ อ่าโอเคนะครับนะ ต่อไป นะถ้าเราเป็น unmatched case อันนี้เป็น cohort ละ นะเหมือนกันนะครับ cohort ก็ใส่ตัวเลขนะครับแต่ว่าเราต้องไป review literature เพื่อหา สอง ตัวนะ outcome in exposed group นะถ้าเป็น cohort มันจะมีกลุ่มที่เรากลุ่มสัมผัสคือนะเช่นสูบบุหรี่กับไม่สูบบุหรี่ นะครับตอนนี้เราก็มานั่งดูว่ากลุ่มที่ไม่สูบบุหรี่เนี่ยโอกาสเกิด สมมุติมะเร็งมะเร็งปอดเท่าไหร่เราก็ใส่ไปถ้ามีโอกาสเกิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ความเป็นจริงมันต่ำกว่านี้นะสมมติเท่านี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไป ไปไปหา risk ratio หรือ relative risk ว่าเท่าไหร่แล้วก็ใส่เข้าไป มันก็จะหา sample size มาได้นะครับนะอันนี้เป็นรูปธรรมนะครับ เวลาทำงานจริงเนี่ยนะ Epi Info ผมเอามาใช้เรื่องหา sample size ต่อไปก็เป็นเรื่องที่มาหาเรื่องเกี่ยวกับ two by two by n table นะครับนะ อันนี้มันก็ นะ แล้วเวลาเข้าไปเรียนจริง สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะมานะ คือเนื่องจากว่าในบางครั้งเนี่ยนะมันมี คือตัวอย่างเนี่ยมันจะมี strata อยู่ข้างเยอะนะครับนะเราบางครั้งเนี่ยเราต้องมาพิสูจน์นะครับว่ามันมีปัจจัยร่วมหรือตัวแปรร่วมหรือ confounding factor อะไรเข้าไปอยู่ด้วยหรือไม่นะตัวอย่างนี้นะครับ คือปกติเนี่ยเราเราเป็น two by two มีอันหนึ่งนะเช่นนะสมมุติอันนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องเรื่อง อะไรเดีย นะกลุ่มที่กินเหล้านะครับ กลุ่มที่กินเหล้าแล้วทำให้เกิดมะเร็งปอดนะเราก็แบ่งนะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่กินเหล้า แล้วก็ สูบบุหรี่ด้วยนะครับนะอีกอันหนึ่งก็กลุ่มที่กินเหล้าแล้วไม่สูบบุหรี่ นะครับนะเพราะเราอยากจะดูนะบุหรี่เนี่ยมันเป็นตัวแปรร่วมหรือไม่นะแล้วก็นะวิ่งมาหาเราก็จะได้นะครับนะอย่างสมมุติยกตัวอย่างนะครับว่า มันก็จะสามารถที่จะหาค่าสถิติของนะแต่ละกลุ่มได้แล้วก็หาภาพรวมของทั้งหมดได้นะครับนะถ้าในตัวอย่างนี้นะครับเรา อ่านข้อมูลนะว่า ครูดเนี่ยก็คือลองรวมสองกลุ่มนะคือตอนนี้เราเรากำลังทดสอบเรื่องกินเหล้า แล้วทำให้เกิด กินเหล้าทำให้เกิดไม่เอามะเร็งปอดนะกินเหล้าทำให้เกิดโรคหัวใจหรือไม่ นะ ถ้าทดสอบมาแล้วมันเกิดโรคหัวใจเราก็มีความรู้สึกเฮ้ยเหล้ากับโรคหัวใจมันไม่น่าจะสัมพันธ์กัน นะแต่คนที่กินเหล้ามักจะสูบบุหรี่ด้วยเพราะเราเลยแบ่งนะครับคนที่กินเหล้าเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งกินเหล้าแล้วสูบบุหรี่อีกกลุ่มหนึ่งกินเหล้าแล้วไม่สูบบุหรี่นะแล้วมาทำ นะตัว Epi Info มันทำให้สามารถเราแบ่งย่อยเป็นถึงเก้า strata นะแล้วก็หาภาพรวมนะครับถ้าตัวเลขนี้ออกมานะมันก็จะบอกเลยครับว่า นะ นะว่า ผลมันเป็นยังไงและอันนี้ก็เป็นการ title นะเพื่อจะบอกว่านะสิบสองชั่วโมงเนี่ยส่วนหนึ่งเรามาเรียน Epi Info นะเพื่อมาหาความสัมพันธ์อันนี้นะครับนะ แล้วรายละเอียดก็นะอยู่ที่ภาคปฏิบัตินะครับนะก็จะเอาโหลด Epi Info มาให้พวกเราเนี่ยได้เรียนรู้กัน ต่อไปก็จะมาถึง นะครับโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งที่พวกเราคุ้นเคยเยอะนะครับนะโปรแกรมนี้มีมีข้อเสียคือ มันมีค่า license นะเมื่อก่อนผมเป็นศูนย์อยู่ที่ศูนย์ไมที่ห้าเนี่ย ผมซื้อตัวโปรแกรมนี้ license หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับนะเพื่อเอามาสอนนะครับนะก็จำเป็นจะต้องมี นะตัวนี้ก็จะพูดถึงนะครับถ้าเรามาเรียน Stat สอง จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับจะเปิดไฟล์ยังไงนะครับผมได้เตรียมไฟล์ Excel ไว้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องข้อมูลต่างๆนะเพื่อจะให้เราโหลดจาก Excel นะแล้วก็เซฟเป็น เอส พี เอส เอส นะครับนะว่าอันนี้เป็นการดึงข้อมูลยังไงแล้วก็เก็บนะ อันที่สองที่เราอยากจะเรียนนะครับก็เป็นลักษณะของการ compare mean นะครับก็คือการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยนะนะมันก็แบ่งเป็น independent กับนะเรื่อง one way ANOVA สำหรับถ้ามีตัวแปรมากกว่าสามนะครับนะโอเคนะครับก็เป็นเรื่องที่สองนะที่ที่เราจะเรียนส่วนนี้ อันที่สามเนี่ยนะเราจะใช้ non parametric ละนะเช่นถ้าพูดถึงเรื่องระยะของมะเร็งเต้านมแบ่งเป็นนะ stage ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถามว่า stage สี่เนี่ยมันรุนแรงมากกว่า stage หนึ่ง สี่เท่าไหมผมไม่ใช่แต่ stage สี่รุนแรงมากกว่าสาม สามมากกว่าสอง สองมากกว่าหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาใช้ก็ต้องใช้นะครับนะเราก็ต้องมาใช้นะครับ independent คือใช้แบบแบบ non parametric นะก็จะสอนกันนะว่าสถิติแปลกๆนะครับ Mann Whitney U test ทำกันยังไงนะครับถ้าเป็นลักษณะคืออันนี้ถ้าเป็น T test ก็เป็น independent T test อีกอันนึงเป็น pair T test นะของถ้าเป็น non parametric เราก็มีนะวิกนะ Wilcoxon test นะซึ่งเดี๋ยวไปเรียนในรายละเอียดตรงนั้นนะตอนนี้เราก็รู้ว่าถ้าเป็นตัวแปรที่เป็น ordinal นะหรือนะรู้สึกชั้นเรียนจะมีบอกนะครับว่าถึงแม้จะเป็นสเกลเราจะทดสอบว่ามันเป็นมีการกระจายแบบ normal ไหมถ้าไม่ normal ก็ต้องมาใช้ non parametric เหมือนกันนะครับนะอันที่สามนะครับที่เราจะพูดถึงก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ risk นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องใช้ Epi Info นะตอนนี้ในส่วนของ เอส พี เอส เนี่ยถ้าเป็น risk เนี่ยมันสามารถหา Mantel Haenszel ได้นะแล้วก็สามารถหา covariate ได้ก็สะดวกนะครับนะคือ เอส พี เอส เป็นโปรแกรมที่เราคุ้นเคยแต่มีข้อเสียคือมันมีลิขสิทธิ์ Epi Info ไม่มีลิขสิทธิ์แต่อาจจะยุ่งยากหน่อยนะครับนะนะก็มาหาเรื่อง risk ก็มีหา โอ อาร์ ก็ได้นะครับหา relative risk ก็ได้นะแล้วก็วิเคราะห์เรื่อง survival นะครับ Kaplan Meier นะครับนะว่า survival analysis นะครับผมว่าตัวอันนี้ก็นะถ้าเป็นเรื่องการศึกษาเนี่ยเดี๋ยวพยาบาลเขาไปเล่นเรื่องไปเน้นเรื่องเกี่ยวกับการตรวจเต้านมเรื่อง counseling นะกลุ่มที่เป็นนักวิชาการเนี่ยก็มาเข้า สิบสอง ชั่วโมงนะครับเกี่ยวกับส่วนนี้นะครับเพราะว่าจะได้ไปสนับสนุนนะเอาข้อมูลมาวิเคราะห์ได้ตอนนี้ประเด็นนะครับว่าถ้าคุณวิเคราะห์ทางสถิติแล้วมีนัยสำคัญ อะไรที่ต้องระวัง อันที่หนึ่งมีนัยสำคัญอาจจะ by chance คือโดยโดยบังเอิญหรือโดยน่าจะเป็นก็ได้นะเพราะว่ามันมีโอกาสที่คุณจะยอมรับนะหรือปฏิเสธสมมุติฐานทั้งที่สมมติฐานนั้นเป็นจริงนะครับนะหรือมันเกิดจาก bias หรืออาจจะ by confounding นะครับนะก็เดี๋ยวขอยกตัวอย่างนะว่าถ้าเมื่อพิสูจน์ทางสถิติแล้วมีความสัมพันธ์ก็อย่าด่วนสรุปนะว่ามันเป็น causal relationship ก็อาจจะเกิดจาก สาม บี เหมือนบอกนะ by chance bias หรือ by confounding factor นะครับนะนะถ้าเรามาดูนะครับเวลาคุณทดสอบสถิติของสองกลุ่มนะผมยกอันนี้กลุ่มคนปกตินะครับอันนี้กลุ่มเป็นโรคนะแล้วคุณมีค่าตัวหนึ่งเป็นตัวตัดนะ นะผมยกตัวอย่างถ้าคุณจะเอา เอาตรวจเลือดของคนเป็นเบาหวาน คุณจะเอาค่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก เป็นตัวตัด นะ เพราะนั้นถ้าเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบหก คุณจะบอกเขาเป็นเบาหวาน นะอันนี้มีความรู้สึกว่ามันมีคนปกติเหมือนกันนะที่ผลเลือดเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก แสดงว่าคนคนนี้เนี่ยจริงๆไม่เป็นเบาหวาน แต่คุณวินิจฉัยเขาเพราะว่าผลเลือดเขาเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะ นะอันนี้เนี่ยเราก็ยังสามารถมีโอกาสหรือ by chance ที่จะสรุปนี้ได้ มีอีกรูปหนึ่งคือกลุ่มนี้คือกลุ่มที่ สมมุติว่าพิสูจน์แล้วเป็นเบาหวานนะ นะ เราตัดด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบหก เหมือนกัน แสดงว่าสีฟ้าอันนี้คือกลุ่มที่จริง ๆ เป็นเบาหวานนะแต่ผลเลือดน้อยกว่า ยี่สิบหก เราเราก็วินิจฉัยว่าไม่ได้วินิจฉัยเขาเป็นเบาหวานนะนั่นหมายถึงว่าอันนี้นี่คือเป็นแต่เราวินิจฉัยไม่เป็น เพราะฉะนั้นเวลาทดสอบทางสถิติเนี่ย นะคุณทดสอบอันนี้มาแล้วมันตกอยู่ในค่านี้ ก็แสดงว่ามีโอกาสนะที่คุณจะนะปฏิเสธสมมติฐานทั้งที่จริง ๆ แล้วเขาปกตินะครับนะอันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้วิธีตั้งสมมติฐานที่ผมขอผ่านไปนะ อันที่สองคือเรื่อง bias นะ bias เนี่ยมันมีอยู่หลายอย่างนะครับนะ ก็ trial by planning คือ bias ตั้งแต่วางแผน bias ตอนตอนดำเนินงาน แล้วก็ bias ตอนวิเคราะห์ข้อมูลนะครับนะซึ่งเดี๋ยวผมว่ารายละเอียด ถ้า false study flawed study design ก็คือว่าออกแบบวิจัยไม่ดี selection bias คือเลือกกลุ่มมาแบบลำเอียงอะนะลำเอียงนะครับนะแล้วหลังจากนั้นก็มี interviewer bias คือคนสัมภาษณ์เนี่ยมันลำเอียง chronological bias ก็คือระยะเวลาบางทีมันนานจนกระทั่งมันจำไม่ได้อะ recall บางทีก็จำไม่ได้นะว่าเพราะว่ามันนานพอสมควร โอเคไหมแล้วก็ลักษณะอันนี้มาก็นะเพราะฉะนั้นเวลาคุณมีนัยสำคัญต้องถามตัวเองว่ามันมี bias ในกระบวนการใดกระบวนการหนึ่งหรือไม่ อันที่สามนี่เขาเรียกว่า confounding factor นะครับ ซึ่งนะที่จริงงานสถิติ สอง อันนะที่ผมพยายามนะครับนะ มาจากตัวไม่ว่าตัวอย่างจาก เอส พี เอส หรือ Epi Info เนี่ยนะครับเมื่อกี้ถ้าไปดู Epi Info เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีหลาย strata นะผมจะยกตัวอย่างนะ ว่า เอาบุหรี่กับมะเร็งปอดนะ นะ แล้ว เวลาไปหาความสัมพันธ์เนี่ยนะ ระหว่างเหล้ากับมะเร็งปอดมันมีนัยสำคัญ นะเราก็บอกว่าเหล้ามันทำให้เกิดมะเร็งปอดหรือไม่ นะซึ่งมันก็บอกว่าแล้วกินเหล้ามันไม่น่าจะเกี่ยวกับมะเร็งปอดแต่มีนัยสำคัญ นะไอ้ confounding factor หมายถึงอะไรครับ มันหมายถึงว่า คนไหนที่สูบบุหรี่มักจะกินเหล้าด้วย โอเคไหมครับ แล้วตัวที่ทำให้เกิดมะเร็งปอดจริงๆเนี่ยคือบุหรี่ นะตัวที่ทำให้เกิดมะเร็งปอดจริงๆนี่คือบุหรี่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดคือว่าคุณก็ต้องมานั่งเช็คความสัมพันธ์ว่าแล้วจริง ๆ มันเกิดจาก บุหรี่ หรือมันเกิดจากเหล้ากันแน่ นะ เมื่อกี้นี้ถ้าเราทำนะเรื่องตัวอย่างที่ผมทำให้ดูนะว่ากลุ่มที่กินเหล้าแล้วเป็นมะเร็งปอดเท่าไหร่ผมเลยแยกนะว่ากลุ่มที่กินเหล้าแล้วสูบบุหรี่เป็นมะเร็งปอดเท่าไหร่กลุ่มที่กินเหล้าแล้วไม่สูบบุหรี่เป็นมะเร็งปอดเท่าไหร่แล้วมาหาความสัมพันธ์นะครับนะว่าท้ายที่สุดเป็นยังไงจะสามารถพิสูจน์ตัวนี้ได้นะครับ นะตอนนี้ confounding factor ก็คือตัวแปรที่เราศึกษา เนี่ย คือตัวนี้เหล้า ไปสัมพันธ์กับตัวแปรซึ่งเป็นต้นเหตุให้เกิด outcome นั้น นะเหล้า ไปศึกษาแล้วมันสัมพันธ์กับตัวมะเร็งปอด แล้วเหล้าไปสัมพันธ์กับบุหรี่ นะทำให้ตัวแปรนั้นเกิดความสัมพันธ์เทียมขึ้นนะไม่ได้ความสัมพันธ์จริงนะครับ โอเคนะถ้าเราจะเข้าสู่บทเรียน นะก็นะครับก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูว่าก็คลิกเข้าไป นะครับตอนนี้ก็จะเป็นระบาดวิทยาสอง ระบาดวิทยาสองอันนี้ก็อยู่ในในเรื่องตรงนี้ นะครับซึ่ง นะถ้าเราลงทะเบียนเพลินพอลงเสร็จแล้วมันก็ไม่ให้ลงนะ นะแล้วเดี๋ยวเราวกกลับไป ไปที่ เมนูหน้าแรกนะครับ นะ ถ้าเราโอ้ย นะอ๋อเผอิญมันออกจากตัวตัวก็ทำคล้ายๆกันนะครับทำคล้ายๆกันเดี๋ยวในส่วนของระบาดวิทยาสองเนี่ยก็จะไปเรียนรู้กันในห้องเรียนมากกว่านะจะมี มีสองสถิตินะก็คือ Epi Info กับ เอส พี เอส เอส นะ ก็สำหรับคนที่ เรียนระบาดแล้ว นะ คือถ้าระบาดวิทยาหนึ่งเนี่ยเน้นเรื่องสามารถจะอ่านปริ้นเอาที่ได้จากการ การทำสถิติแต่ระบาดวิทยาสองคือเป็นคือต้องลงมือทำอะไปหาตัวเลขมานะถ้าหากับมือแล้วก็แปลผลกับมือ นะว่าตกลงแล้วมันมีความสัมพันธ์กันหรือไม่นะครับนะก็จะเป็นส่วนที่ ผมว่าระบาดวิทยาเป็นวิชาที่ค่อนข้างยากแล้วก็ความเข้าใจเนี่ยมันจะได้จากการทำแบบฝึกหัดนะครับก็อยากให้นะ ลงไปดูนะครับแล้วก็ลองทำนะครับจะได้เข้าใจวิชาระบาดมากขึ้นครับ